นี่นะคะเฉดสีของเขา เฉดสีของตัว AABB Super Matte ตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerose Channel กันอีกแล้วนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเอมมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ เป็นครีมซองในเซเว่นนี่แหละ ตอนแรกที่เห็นซองเขาเนี่ยมีการอ่านคำเคลมจากทางหน้าซองก็มีความแบบงงใจอยู่ว่าตกลงเขาเป็นเนื้อแบบไหนกันแน่ค่ะก็เลยหยิบมาลองแล้วก็ในวันนี้ได้ผลเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ก็เลยจะมารีวิวทุกคนได้ชมกันค่ะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เหมาะกับใครอะไรยังไงบ้างจ้า ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นที่เอ็มพูดถึงนะคะ ก็คือตัวนี้เลยจ้ะ อันนี้นะคะเป็น Nami Mega Pro Studio AABB Super Matte Mousse นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ทาง Nami เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ตัวนี้จากการอ่านคำเคลมทางหน้าซองนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นมูสแป้งซับมัน เป็นทั้ง AA แล้วก็เป็นทั้ง BB เลยนะคะ เป็นสูตร matte พิเศษ ให้ความ matte ขั้นสุดปกปิดเนียนกริบเลยนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของคอลลาเจนกลูตาไทโอน มีกันแดดให้ด้วยนะคะ SPF 30 PA 2บวกค่ะ finish ของผิวโดยรวมก็จะเป็นประมาณแบบว่าผิว matte คุมมันกันเหงื่อหน้าไม่เยิ้มเบลอรูขุมขน ให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็เบาสบายนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้เอ็มเพิ่งเคยเห็นที่นามิเขาออกผลิตภัณฑ์ประเภทแบบว่า มูสแป้งซับมันอย่างเงี้ยตอนแรกงงใจมากที่เอ็มเกริ่นไปข้างต้นว่าเอ็มงงใจว่าเฮ้ยตกลงมันจะเป็นมูสตกลงมันจะเป็นแป้งหรือว่าจะเป็นตัวซับมันอะไรอย่างเงี้ยคือกลายเป็นว่าเขาเอาทุกอย่างมารวมเอาไว้อยู่ในซองนี้ซองเดียวเดี๋ยวเอ็มจะพาทุกคนไปดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันนะคะว่าหน้าตาและเฉดสีของเขาเป็นยังไงกันบ้างจ้าก่อนที่จะไปดูเฉดสีของผลิตภัณฑ์นะคะ อันนี้ต้องมาแนะนำกันก่อน อย่างเคยค่ะก็คือฝาของเขานะคะจะเป็น Magic Lock นะคะ แล้วก็ตัวซองของเขาอะ เอ็มไม่แน่ใจว่าอันนี้เขาเรียกสีฟ้าหรือสีเขียว แต่ส่วนตัวเอ็มชอบเรียกเขาว่าสีเขียวมิ้นท์ไม่รู้ว่าทุกคนเรียกแบบเดียวกับเอ็มแล้วเอ็มเรียกเขาว่าสีเขียวมิ้นท์นะคะ ตัวซองค่ะจะแบบว่าดีไซน์เหมือนกับครีมซองทั่วไปแต่เอ็มรู้สึกว่าหลังๆมาเนี่ยทางแบบพวกครีมซองต่างๆ โดยเฉพาะนามิค่ะเขาจะใส่ใจเรื่องการใช้ผลิตภัณฑ์ให้หมดจดทุกหยาดหยดยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือเขาจะมีตัวนี้เป็นการแบบรีดในขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่แบบเราใช้แบบคิดว่าหมดแล้วเลยอาจจะแบบไม่หมดทุกหยาดหยดอย่างเงี้ยเขาก็จะให้ฉีกมุมตรงนี้ค่ะ ฉีกเป็นแบบแนวโค้งปุ๊บแล้วก็รีดมันออกมาเพื่อแบบใช้ให้หมดทุกหยาดหยดคุ้มทุกบาททุกสตางค์แน่นอนปริมาณ7กรัม249บาทนี่คือ บอกเลยว่าคุ้มมากๆในการใช้นะเพราะว่าเราจะรีดหมดทุกหยาดหยดแน่นอนจ้ะ ว่ากันแล้วนะคะเอ็มก็ขออนุญาตพาทุกคนไปดูเฉดสีกันเลยเนาะ ซึ่งเอ็มอ่ะเพิ่งเคยเห็นผลิตภัณฑ์เนื้อมูสแบบนี้ที่เป็นในรูปแบบครีมซองแบรนด์นามินะเป็นแบรนด์แรกๆเลยที่เอ็มเพิ่งเคยเห็นนะคะนี่นะคะเฉดสีของเขา เฉดสีของตัว AABB Super Matte ตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ สีเขาอาจจะเป็น undertone เหลือง เอ็มคิดว่าเฉดสีผิวประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าคนที่ผิวเข้มอ่ะจะใช้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเอ็มจะลองวนๆให้ดู เนี่ย มันเป็นโทนเหลืองนะทุกคน แต่ว่าดูในกล้องเหมือนมันจะขาวใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้แดดสาดส่องมาแข่งกับแสงไฟในห้องของเอ็มมากๆเลยนะคะ นี่นะ มันจะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวเอ็มจะลองเอาตรงข้างหลังมือนี่แหละมา swatch นะเขา ทางคำเคลมอ่ะเขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นการผสานระหว่าง AA และ BB รวมเป็น หนึ่งเดียวที่ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแบบว่าสูตรที่แบบกันน้ำกันเหงื่อ เบาสบาย ไม่ทำให้ผิวมันวาวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบช่วยทำให้แบบผิวอะสุขภาพดีเพราะมีทั้งคอลลาเจนและกลูตาไทโอนแล้วก็ยังมีสารป้องกันรังสี UVA และ UVB ด้วยนะคะ ซึ่งโอเค ใดๆก็ตามวันนี้เอ็มเขียนคิ้วมาให้แบบดูไม่ละเล่นติดลงเป็นแม่ชีเกินไปค่ะ แล้วก็มีการทาสกินแคร์เล็กๆน้อยๆมาแล้วนะคะ ก็จะขออนุญาต swatch ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกัน นี่เป็นไงทุกคน เนื้อเขาอะเอ็มว่ามันเป็นค่อนข้างเหลืองนะ เอ็มอะ NC ตอนนี้อยู่ประมาณ 25 ถึง 30 แต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะอยู่ที่ 25 เพราะว่าช่วงนี้ทา whitening ค่อนข้างเยอะค่ะ เนี่ยเอ็มคิดว่าน่าจะ 25 ประมาณเนี้ย มันจะกลืนๆไปก็คือเป็น NC โทนกลางๆอะถ้าเข้มกว่าเอ็มอะเอ็มคิดว่าไม่น่าจะได้ แต่ว่าถ้าสมมุติ เกลี่ยให้มันแบบดีๆ เพราะว่าทุกคนดูดิ มันกลืนเข้าไปกับผิวเอ็มเลยเห็นไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเข้าไปใกล้ๆทุกคนนิดนึงขออนุญาตนะคะ ตรงหน้าแก้มตรงเนี้ยของเอ็มอ่ะ จะมีรอยแผล รอยจุดแดงๆเห็นไหมทุกคน เนี่ยตรงเนี้ยเอ็มจะลองแต้มเขาดูว่ามันจะแบบ มันจะหายไปไหม เอาเด้อ เฮ้ย มันหายไปเหมือนกันนะ เอ้ย มันหายไปว่ะ แล้วเดี๋ยวลองดูความเบลอรูขุมขนหน้าแก้มที่เขาเคลมมา เพราะเอ็มเป็นคนที่รูขุมขนหน้าแก้มค่อนข้างใหญ่นะคะ ถ้าสมมุติแบบ มันไม่เบลอจริงอะยังไงมันก็มองเห็น ถึงแม้กระทั่งแบบเบลออาจจะแบบอ่ะดูแบบเล็กลงนิดนึงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคน ตอนนี้เอ็มทาไป ช่วงบริเวณนี้ ถึงตรงนี้นะคะ อยากจะบอกเลย finish ของมันนะดู matte ไปแล้ว มันไม่มีอะไรที่มันมาติดหน้าเอ็มแล้วอะทุกคน คือมันแห้งไปเหมือนเอ็มทาแป้งอะทุกคนเข้าใจปะคือมันแห้งไปเหมือนทาแป้งทั้งที่จริงเมื่อกี้ทุกคนก็เห็นอยู่ว่าเอ็มทาไป คือมันเป็นครีมเปียกๆแบบเนี้ยทุกคน แต่ตอนนี้มันแห้งไปแล้วอะ แล้วเนื้อมันมีความเกลี่ยง่ายมากกว่าพวก BB แบบซองทั่วๆไปตรงที่แบบ ด้วยความที่แบบอาจจะเป็นเพราะเขาทำมาในรูปแบบเนื้อมูสอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีทั้ง AA แล้วก็เป็นทั้ง BB ผสมกันอะเนื้อมันเกลี่ยง่ายแล้วก็บางเบามาก แล้วที่สำคัญคือตอนนี้เอ็มละเลงไปจะครึ่งหน้าแล้วแต่คือยังให้ความเบาสบายแล้วก็ เห็นได้เลยว่ามันไม่มีความเงาของใบหน้านั่นคืออะไรคือไม่มีการแบบทำให้หน้าเยิ้มขึ้นมาเลยนะคะคือเรียกง่ายๆว่าผลิตภัณฑ์อ่ะมัน matte ไปเลยอ่ะ เหมือนเราทาแป้งอ่ะ finish ตอนเนี้ยคือแบบเอ็มชอบ finish นี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนไหนที่แบบว่ามีรอยสิวชัดๆเยอะๆผลิตภัณฑ์ตัวนี้ยังไม่ได้ปกปิดเนียนกริบสำหรับรอยสิวหรือว่าความแบบเป่งนูนของสิวที่คุณเป็นอยู่นะอันนี้ต้องแยกกันถ้าสมมติเป็นรอยดำๆรอยแดงๆเล็กๆอย่างเมื่อกี้ที่เอ็มเอาให้ทุกคนได้ดูกันหรือว่าเป็นการสาธิตในข้างต้นให้ทุกคนได้ดูอันนั้นเอ็มยอมรับว่าปกปิดอยู่แน่แต่ถ้า สิวแบบเม็ดเป้งๆนูนๆหรือรอยแบบดำๆที่แบบเพิ่งหายไปอยู่ในขั้นตอนการรักษาคืออันนั้นยังกลบไม่ได้นะคะต้องแยกกันระหว่าง AABB กับคอนซีลเลอร์นะคะถ้าเกิดรอยชัดขนาดนั้นต้องแยกไปเป็นคอนซีลเลอร์นะโอเคตามนี้นะจ๊ะเดี๋ยวขออนุญาตไปทาแล้วก็แต่งหน้ามาอีกครึ่งหน้าเป็นที่เรียบร้อยค่ะแล้วก็จะมาให้ดู finish look ของผิวกันค่ะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ finish ผิวสวยแค่ไหนจ้า วาร์ปกลับมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะเอ็มก็ไปทา AABB อีกข้างนะคะแล้วก็แต่งหน้ามาให้ทุกคนได้ดู finish look เป็นที่เรียบร้อยนะคะ finish ผิวที่ได้อันนี้คือเอ็มทาแค่ตัว AABB Mousse แป้งซับมันตัวนี้ของ Nami เพียงแค่ตัวเดียวเลยนะคะอันนี้ก็คือ ได้งานผิวประมาณนี้เลยหนึ่งคือเอ็มต้องบอกข้อดีของผิวเอ็มก่อนว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เอ็มไม่มีสิวเลยนะคะดังนั้น ถ้าเกิดทุกคนเห็น finish ผิวของเอ็มในวันนี้แล้วจะไป เขาเรียกอะไรเปรียบเทียบกับคนที่มีสิวแล้วจะใช้แบบว่ามันจะได้ผลดีเท่าเอ็มอันนี้คืออาจจะเทียบกันยังไม่ได้เพราะเอ็มเกริ่นไปข้างต้นแล้วว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีรอยสิวชัดๆหรือสิวเม็ดเป้งๆอยู่อาจจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วได้ finish ผิวหรือผลลัพธ์ไม่ดีเท่ากับผิวที่เอ็มเป็นในวันนี้นะเพราะเอ็มไม่มีสิวเลยนะจ๊ะอันนี้เกริ่นเอาไว้เพื่อทำความอธิบายแล้วก็ เคลียร์ให้เข้าใจตรงกันก่อนนะคะแล้วก็ไอ้ส่วนของที่เอ็มค้างไว้เมื่อข้างต้นนะคะว่าเขาช่วยเบลอรูขุมขนนะคะเอ็มจะให้ทุกคน ได้ดูกันใกล้ๆตอนนี้จะซูมให้ทุกคนได้ดูนะคะคือเอ็มเป็นคนที่มีรูขุมขนหน้าแก้มตรงนี้ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะแต่ว่าอันนี้ทุกคนจำภาพผิวเอ็มไว้นะว่าเนี่ย เขาช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีเลยทีเดียวนะคะ มันมีความเบลอรูขุมขนหน้าแก้มได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ คือถ้ามองโดยรวมเผินๆนะถือว่าเป็นที่พอใจเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดมองใกล้ๆอาจจะแบบมีนิดนึงเลย เพราะเอมเป็นคนที่รูขุมขนหน้าแก้มกว้างมากๆนะคะ แต่ว่าคนไหนที่แบบว่าไม่ได้กว้างเท่าเอมอะเอมบอกเลยว่ารับรองเลยว่า finish ผิวที่ได้ของผลิตภัณฑ์ Nami ตัวนี้ค่ะจะเป็นอะไรที่คุณประทับใจมากแน่ๆค่ะ ในส่วนของความเบาสบายหน้าอันนี้เอ็มให้ผ่านเลย ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทาครีมลงบนผิวหน้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันเบาแล้วมันสบายผิวมากๆ เหมาะกับอากาศร้อนๆ เหมาะกับความ หน้าร้อนของประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าประเทศไทยก็นะมีหลายฤดูค่ะ ร้อนมากร้อนไหมร้อน ไปเลยจ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นว่าเอ็มก็มารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดจาก Nami นั่นคือ Nami Makeup Pro Studio AABB Super Matte Mousse ให้ทุกคนได้ชมกันเพียงเท่านี้นะคะ ปริมาณ 7 กรัมราคาเดิมราคาน่ารักค่ะ ซองละ 49 บาทเท่านั้นนะคะ มีวางจำหน่ายที่ 7-Eleven ทุกสาขาค่ะ เอาเป็นว่าเอ็มมารีวิวทุกคนได้ชมกันเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ของเอ็มให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปเพียงเท่านี้จ้า สวัสดีค่ะ